มันจะพอกินเหรอ อืมฉันยิ่งกินเยอะอยู่ โซดาเมื่อกี้นะคะ มีหมามานะคะ
ตัว
เออไม่ใช่ตัวเอ่อถั่ว วันนี้ลุงคริสเป็นพ่อครัวนะคะ วันนี้นะคะ นี่แกก็ทอด มันบดไส้ชีสนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ดูนะคะ มันบดไส้ชีส มันจะพอกินเหรอลุง แล้วก็อันนี้สี่ชิ้นเอง โอ้โห น่ากินมาก มันจะพอกินเหรอ อืมฉันยิ่งกินเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวจะผัดผักเพิ่มนะคะ โซดาเมื่อกี้นะคะ มีหมามานะคะ นางก็เลยไป observe นะคะ ดู คือตอนนี้อ่า เขาหลังจากเลือกอบตนะคะ เขาเอาถังขยะมาให้นะคะ ทุกบ้านเลยนะคะ จะมีถังขยะเห็นไหมก็เพิ่งมาไว้เมื่อกี้ค่ะ โอ้อยู่จนเราจะย้ายแล้วนะคะ เพิ่งมีถังขยะ ส่วนลุงคริสตอนนี้ก็ผัดผักรวมนะคะ จะกินกับไส้กรอกนะคะของนาง ไปซื้อมาค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูวันหลังเป็น import ใช่ไหม ลุงคิด
You want to put some Ajinomoto? <laughs> Uh, yeah, import vegetable.
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ผัดผัก import
Uh-huh.
ไส้กรอก พูดถึงไส้กรอกอะ
Yeah, yeah. Import from
ร้านเดี๋ยวเราเดี๋ยว we go show นะคะ เราจะพาไปดู มีวากิวด้วย วากิวเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ
yeah.
เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปค่ะ เราบอกกับเจ้าของร้านเขาแล้วนะคะ ค่ะ ผัดผักนะคะ แดดก็ส่องนะคะ ครัวเราก็มาทำหน้าบ้านนะคะ อายเหลือเกิน
อายเหลือเกิน
อาย you know what อาย
No.
อายก็คือ shy
อายเหลือเกิน
อาย
อ่าใช่
you you shy ก็คืออาย อายเหลือเกินสิ
อายเหลือเกิน
<laughs> เออหน้าลุงคริสไม่ไม่อายเลยนะ คะ
I never shy.
เออแกบอกแกไม่อายนะคะหนังมั่นค่ะ มั่นมากค่ะ
Oh, อายคือ shy.
ใช่อายคือ shy ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า shy ใช่ไหมภาษาไทยเขาเรียกว่าอาย
Yeah. Yeah.
อ่าฮะ ก็คือถ้าเกิดภาษาอีสานก็เรียกคนหน้าไม่ด้านไง ถ้าหน้าด้านเขาจะไม่อาย <laughs> อย่าง you อย่างนูอย่าง you นี่มั่นหน้ามั่นโหนกไง ประมาณนั้น ใช่ไหม confirm
ไม่เข้าใจ but confirm.
<laughs> ลุงคริสบอกว่าไม่เข้าใจ บอกเออป้าให้ยกแกก็ยกนะคะ confirm
Hungry, my brain not running.
อ่ะโอเค โอเค หิว โอเค โอเค มันฝรั่งบดนะคะ ใส่ชีสข้างในนะคะ โอ้นี่ มันจะเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะ ก็ฝีมือลุงคริสนะคะ ทั้งผัดผักทั้งไส้กรอกทอดนะคะ ก็เป็นไส้กรอกที่เราซื้อมาจากร้าน Import นะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดูเขามีเบอร์เกอร์อร่อยมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนก็ลุยเลยนะคะ
Yeah.
ฝีมือลุงคริสก็เปิดอัพนั่นให้ดูแล้วนะคะ
Yeah.
ข้างในไส้กรอกเป็นยังไงนะคะ ดูนะคะข้างใน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหมูนะคะ มันมีเนื้อด้วย แต่ป้าเพชซี่ไม่กินเนื้อก็เลยไม่เอามา ของในร้านเขามีหลายอย่างมากเลยนะคะ
Mm.
ทั้งของฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่นมีหมด มีผัก
From all over the world they have.
อืม
Yeah, really.
ลุงคิดอยากไปลองอะไรนะ
Mm-hmm.
วากิวเบอร์เกอร์
Mm. Looking forward to that.
ก็บอกว่า มันเป็นแผ่นนะคะ เป็นแผ่นเนื้อวากิวอ่ะ เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้ากินที่ร้านเขาอะ ให้เขาใส่ขนมปังให้ใส่ผักให้ เขาคิด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เขาบอก เป็นไง
Mm-hmm. This is good. You tried that already?
ยัง
Mm. Like the taste from that. Mm.
อันนี้มันฝรั่งบดใส่ชีสของญี่ปุ่นนะคะเนี่ย ส่วนในนี้ออสเตรเลียใช่ไหม ไส้
Afghanistan. No, I don't know. Australia, I think. Yeah, she says she she import everything from Australia.
มีหลายประเทศ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางพวก ของออสเตรเลีย อุ้ยวันมัตเตอร์
Oh yeah.
อืม เดี๋ยวไปเอาก่อน
And some water, please, my dear.
ไม่มี ยูไม่ได้เทสทู ชีส มัตเตอร์
Mm. Mm. Mm, they're, they're good.
อืม เออไม่ได้แช่
Thanks.
เพราะว่า เราอ่ะ มันเย็นนะคะ ช่วงนี้มันหนาวมากเลย อากาศเย็น มาเตอร์ซื้อซื้อมาจากร้านเขานั่นแหละค่ะ ห้อง เขามีฝากั้นปะเนี่ย อืม ว่าอะไรเชียวบีบถึงไม่ออก เป็นไง อร่อยไหม
Mm-hmm. Very much.
อือฮึ เอาไหม หรือ ว่าจะ try with me
Uh, a little bit. Try first.
ลองกัน
Mm.
อือฮึ จิ้ม
Mm, match. Mm.
อืมอร่อยอืม
Good. Mm-hmm.
เอาไหม
Yeah.
มันเข้ากันนะคะ กับมัสตาร์ด มันทำให้ไม่เลี่ยน เมื่อก่อนเนี่ย ป้าเพชซี่เคยทำงานที่เซเว่นเนาะ เขาจะมีผักเนาะ ผักเป็นล็อกๆให้ สมัยนี้เขาไม่มีแล้วอะ เวลาเราซื้อฮอทดอกเขาจะมีมัสตาร์ดกับ เอ่อ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ผักแตงกวา ผักสลัด เพราะว่าเพชซี่เป็นคนจัดนะ ป้าเพชซี่จะรู้ ตอนนั้นที่เซเว่นเขาเปิดใหม่ๆมั้ง สิบกว่าปีแล้วแหละ มันเป็นนักเรียนอยู่ตอนนั้นอะ ช่วงปิดเทอม ไปทำ ไปฝึกงาน เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย ไปก็ ไปฝึกงานตอนวันแรก เราก็ไปแล้วก็เอ้ยแปลกๆนะ นี่ป้าเคยเล่านานเลยล่ะ น่าจะสองปีสามปีแล้วล่ะ เราก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ คือมันจะเป็นสองชั้นอะมันเป็นอ่าตึกสองชั้นนะคะ ป้าเพชซี่ก็ เขาก็ไปให้เราแบบว่า คือเราเข้าใหม่ใช่ไหมก็ให้กะอยู่กะดึกเลยอะกะดึกเหมือนเข้าสามทุ่ม เลิกตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ เข้าสามทุ่มเลิกอ่าคือสามทุ่มอะพอสามทุ่มคุณต้องไปตอกบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยประมาณเขาก็จะมีอ่ะอีกชุดหนึ่งก่อนเขาจะออกก็จะขนมมาเรียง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 เงี้ยสลับกัน ก็ต้องเช็ค เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เช็คเนี่ยเขาก็จะไม่เรียงก็จะมาหนักเราที่หลังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำงานเป็นแบบอย่างเงี้ยพอใครจะออกออกกะไป เขาก็จะให้คนก่อนออกกะนี่เอาขนมอะไรในขนมบ้าง น้ำบ้าง ตู้โค้กอะไรก็ช่างนะคะ ก่อนเขาออกกะเขาต้องมาเติมให้เต็ม เราก็ต้องจี้เขาเพราะถ้าเราไม่จี้เรามันก็จะมาเหนื่อยเรา เพราะว่าชุดใหม่เวลาเราจะออกเขาก็ต้องมาจี้ให้เราทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือนบังคับ บังคับให้เราต้องจี้จี้ไอ้ทีมที่จะออกไปก่อน นั่นแหละค่ะ ทีนี้ประมาณตีหนึ่งตีสองไอ้วันแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะวันที่สอง เหมือนแบบว่าคนที่เขาทำงานก่อนก็เหมือนแบบเขาคุยอะไรกันไม่รู้อะซุบซิบซุบซิบกันเนาะเราก็ไปเด็กใหม่เนาะเราก็ไม่กล้าไปนั่นเขาก็ให้เราม็อบม็อบม็อบนี่ม็อบตลอดเลยม็อบหมายถึงถูพื้นเนี่ยตลอดเลยเช็ดกระจงกระจกอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ แล้วทีเนี้ย พอ พอกลางคืนเขาก็ให้เราบอกว่าเออโถผักมันต้องเปลี่ยน ต้องให้เราไปหั่นแตงหั่นผักที่ชั้นสองเขาก็ไม่ขึ้นไปเขาก็ส่งเรา คนที่ขึ้นไปบอกก็ไปบอกแบบตรงหน้าบันไดไม่กล้าแบบว่า ไม่กล้าไปบอกเราว่ามีดอยู่ตรงไหนก็ให้เราหาเองแล้วเราไปใหม่ๆเงี้ยนะมีดอยู่ตรงนั้นนะไอ้นั่นอยู่ตรงนั้นนะอ่ะแตงกวาอยู่ตรงนี้นะผักสลัดรีบบอกอ่ะแล้วก็รีบลงบันไดลงมาเลยไอ้เราก็งงๆเฮ้ยอะไรวะเรามาใหม่ทำไมเขาบอกงานเราแบบว่าเร็วๆแบบนี้นะ ก็เก็บความสงสัยไว้อยู่สองสามวันแล้วก็เหนื่อยด้วยไปทำใหม่ๆเนาะ ไปทำใหม่ๆที่เซเว่นนะคะ ก็เก็บความสงสัยไว้สองสามวันจนมาวันหนึ่งก็มีเด็กมาใหม่ เด็กมาใหม่เขาก็สนิทกับอ่าพี่คนที่เขาอยู่นานก็เลยให้คนนี้เขาถาม ที่ไหนได้ ผู้จัดการเพิ่งเสียชีวิตอะค่ะโดนรถสิบล้อชนเขาก็เลยกลัวกันเขาก็เลยไม่ไม่กล้าขึ้นให้แต่เราขึ้นแล้วคือตอนแรกป้าพิซี่ก็ขึ้นไปนะมันก็เหมือนเย็นหลังมันก็เหมือนมีใครมามาอยู่ข้างหลังเราแล้วหันไปแล้วก็ไม่มีใครมันมันคือตอนนั้นเราไม่รู้ว่าใครเป็นไรนะไม่รู้แต่มันมีความรู้สึก เอ่อ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใคร คือหันอยู่มันจะมืดไฟก็ไม่ค่อยมีนะชั้นสองเหมือนเขาเช่าที่เนาะ มันแบบมันเหว่งเหว่งเหว่งอะคือเหมือนเราป้าพิซี่ก็เหมือนคนมีเซนส์อยู่เนาะจะขนลุกตลอดหั่นแตงกวาเหมือนหลอนข้างหลังตลอด แล้วห้องผู้จัดการที่เขาชอบนั่งเก้าอี้ที่เขาโต๊ะอยู่มันก็อยู่ข้างหลังไงมันก็เลยเหมือนแบบคือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเขาเสียนะคะเราไม่รู้นะแต่มันมันมันเวลาเราหันเราต้องหันหันหลังให้โต๊ะผู้จัดการอ่ะโต๊ะทำงานผู้จัดการก็จะมีเป็นโต๊ะเล็กๆแล้วก็มีเก้าอี้อะไรเงี้ย เราหั่นผักอย่างเงี้ยมันจะเหมือนมีเหมือนใครมาหายใจเราก็หันไปเอ้าก็ไม่มีใครเฮ้ยทำไมเฮ้ยหรือฉันหลอนหรือฉันทำอ่าเพิ่งมาทำงานใหม่ฉันเลยหลอนหรือเปล่าก็คิดแบบนั้นเลยแต่ที่ไหนได้มารู้ที่หลังโอ้โห ทีนี้พอวันต่อมาผู้จัดการใหม่ก็มา ผู้จัดการใหม่ก็เงินหายทุกวัน บางทีแบบเวลาก็ให้ใส่แบงค์พันอย่างนี้เนาะ มันจะมีหลอดใช่ไหม เราก็หยอดในตู้ คือจะมีคนเดียวแหละที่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 ไขได้คือผู้จัดการ ป้าเพชซี่เนี่ย ก็ใส่หลอดเพราะว่าเราไปนั่นใหม่ใช่เขาจะไม่ให้เงินอยู่ในเคาน์เตอร์นะคะเขาจะไม่ให้เงินอยู่ในเคาน์เตอร์เกินแต่ละเคาน์เตอร์เนี่ยเงินจะไม่เหมือนกันนะเคาน์เตอร์ใหญ่เคาน์เตอร์สองเคาน์เตอร์หนึ่งเงี้ยหนึ่งสองสาม แล้วแต่นะคะ ทีเนี้ยไอ้ เงินน่ะในหลอดหาย ป้าเพชซี่ก็ต้องไปควักเงินตัวเองมาจ่าย พันหนึ่งอ่ะเฮ้ยเราก็บอกเฮ้ยเราก็ใส่ไปแต่ผู้จัดการบอกมันหายแต่ทีนี้มันมาเจออีกเคสหนึ่งรู้สึกเขาทำงานมานานแล้วเขาก็หายเหมือนกันโอ้โหทะเลาะกับผู้จัดการเลยเขาบอกว่ามีคนเดียวแค่นั้นแหละที่ไข ก็ที่มีกุญแจไขไอ้ไอ้เก็บหลอดเงินได้ เห็นทะเลาะกัน ป้าเพชซี่ก็ถือว่าเออสั่ง แค่พันเดียวฟาดเคราะห์ไป เห็นมีเรื่องมั้ยหลังจากนั้นป้าเพชซี่ก็ฝึกงานเสร็จก็ก็เหมือนเขาไล่ผู้จัดการคนนี้ออก ไม่ซื่อสัตย์ คือเวลาเงินหายอะเราใส่หลอดเสร็จแล้วต้องมาเซ็นชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม เฮ้ยนี่มันหาย มันก็มีหลอดแผนกอื่นมาเหมือนกัน แต่มันหายเขาก็จะมาจ้อง ก็ให้พนักงานนะจ่ายนะคะ เข้าเนื้อ อืม นั่นแหละประสบการณ์ เอานี่ไหม
You don't like?
ให้ยูแหละอืม
Mm.
อืม ให้ลุงคิดค่ะ
Okay.
เราซื้อมา สองถุง ถุงละสี่ชิ้น บอกให้ลุงทอดหมดเลย ลุงคิดก็ไม่ทอด นางบอกว่านางกินน้อย เอาเอามาตัดมาหน่อยสิ แล้วเวลานางกินนะนางบอกกินน้อย แล้วก็นางก็จะชอบมามองจานเรา นิสัยของนางเป็นแบบนี้นะคะ กินเยอะแต่นางชอบทำน้อย แต่มันก็ดีนะคะ มันทำให้แบบว่า แต่มันไม่ดีตรงที่แกชอบมาเอาของคนอื่น มันทำให้แบบอาหารไม่ต้องเหลืออย่างนี้ไง เออ มัสตาร์ดอร่อยอ่ะ
<laughs> Cover with mustard.
เออ ชอบมาก
Mm.
ประสบการณ์ทำงานเยอะนะคะป้าเพรชชี่ ฝึกงาน <laughs> เข้าเนื้ออีกต่างหาก อร่อย ไส้กรอกนี้อร่อย เดี๋ยวร้านเราจะพาไปดูวันหลัง ร้านไม่ใหญ่แต่แบบว่า มีของ import เยอะ พวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กุ้ง อุ้ยมีหลายอย่าง
I think every ฝรั่ง in in Ubon know the shop
อื ม
because mm, we go yesterday. Three hours later in Facebook, I see some I see some post from a guy in a in the Ubon group.
อือฮึ
He said, oh, I got just go uh, try cheese in the Obon.
อุโบ
Obon, the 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 shop.
อืม
Yeah, so I think they have a lot of customers.
ร้านเนี้ยลูกค้าฝรั่งเขาจะเยอะค่ะ
Mm.
ฝรั่งที่อุบลเยอะมากเลยอะ แต่ก่อนไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ โอ้โห นี่แบบ เยอะอะ ไอ้ร้านกาแฟที่เราเคยไปถ่ายนะคะ ก็เห็น เนาะ
Mm-hmm.
ฝรั่งอะ เยอะนะคะ
Mm.
โอเค ไปเทียบกับเชียงใหม่ไม่ได้ แต่มันเยอะนะคะ เราเห็นตลอดนะคะ เวลาเราออกไปข้างนอก โนโซดาไม่มากวนเพราะนางไม่หิวแน่เลย
I tell her to stay in the bed.
อืม ปกติเวลาเรากินเนี่ยนางจะมาอยู่ตรงนี้ ถ้านางหิวมากอะ
No, she's angry.
อันนี้นางไม่แคร์นาง don't care <laughs> no สน no care <laughs> อร่อยอ่ะ ผัดผักก็อร่อย ผัดผักก็จะมีพริกหวานมีเห็ดนะคะ แล้วก็มี
What do you call that? Mm.
ถั่วลันเตา
Mm.
กรอบ
Yeah.
ถั่วลันเตา อืม หนาวแต่ลุงคริสเปิดพัดลม แล้วก็บ่นว่า อุ้ยหนาว อุ้ยหนาว
Don't know what I want. ก็ <coughs> วันนี้นะครับ ลุงคริสทำ
อืม
ไส้กรอก import มาจากประเทศออสเตรเลีย มีผัดผัก มีเอ่อ bell pepper มีเห็ดมี ตัว
เออไม่ใช่ตัวเอ่อถั่ว ถั่ว ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา แล้วก็มีมันบดกรอบเอ่อมีชีส inside
อือฮึ
อืม Good meal. See you tomorrow. Thank you for watching.
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย